สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูเกตนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูสิริกรนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการเติบโตของต้นไม้ เรามาดูการเติบโตของต้นไม้กันนะ
วันนี้เราจะมาเรียนหนังสือ ธรรมชาติรอบตัวเด็กกันนะคะ หน้า ยี่สิบสี่ เรื่องดอกไม้เติบโต ค่ะ เราจะวาดต่อเติมดอกไม้ให้สมบูรณ์ แล้วก็ตัดภาพสิ่งที่ทำให้ดอกไม้เติบโต จากด้านล่างลงมาติดลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กันนะคะ เรามาอ่านภาษาอังกฤษกันนะคะ แสงแดด sunlight แสงแดด sunlight อากาศ air อากาศ air น้ำ water น้ำ water อ่ะเด็กๆ คุณครูมีกระถางดอกไม้ให้หนึ่งกระถางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดต่อเติม ดอกไม้ในกระถางนี้ให้สวยสดงดงามกันเลยนะคะ ลงมือเลยค่ะ ค่ะ คุณครูวาดดอกไม้ใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า อะไรคือองค์ประกอบที่ทำให้ดอกไม้ในกระถางนี้เจริญเติบโตกันนะคะ เราจะจับคู่ภาพกับเงานะคะ ภาพของแสงแดด เราก็ดูว่าอันไหนคือรูปของแสงแดดที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ เราก็จะตัดและเอาไปแปะในช่องนี้นะคะ นี่คืออากาศนะคะ เราจะไปดูว่าเงาของอากาศอยู่ในภาพไหนนะคะ เราก็จะตัดภาพอากาศนี้ไปแปะในช่องนั้นนะคะ นี่ค่ะ ภาพอากาศ นี่คือภาพน้ำนะคะ เราจะดูว่าเงาของน้ำนี้อยู่ตรงไหนนะคะ เราก็จะตัดภาพนี้ไปแปะในช่องที่เป็นรูปเงานะคะ นี่ค่ะเจอแล้วภาพของเงาของน้ำนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ ดอกไม้ที่สวยงามอยู่ในกระถางนะคะ ทีนี้เรา จะมาเรียนรู้ว่า ความสัมพันธ์นะคะ ของแสงแดด อากาศ และน้ำมีความสัมพันธ์ต่อต้น ดอกไม้อย่างไรนะคะ แสงแดด ช่วยในการสังเคราะห์แสง นำไปปรุงอาหารหล่อเลี้ยง ต้นพืช ดอกไม้นะคะ ให้ ใบกิ่งก้านและดอกนะคะ แข็งแรง อากาศนะคะมีประโยชน์ต่อ ต้นไม้ดอกไม้อย่างไรนะคะ อากาศเนี่ยนะคะ ต้นไม้ดอกไม้ ใบไม้ก็จะหายใจอากาศเข้าไปทางใบ นะคะ แล้วก็ถ่ายเท ลงไปในดิน ดูดจากรากนะคะ ขึ้นมานะคะ บำรุงลำต้นและใบดอกให้แข็งแรงเช่นกันนะคะ ส่วนน้ำนะคะ มีประโยชน์ก็คือเป็นตัวกลางในการเคลื่อนที่ของอาหารนะคะ รากของดอกไม้นะคะเนี่ยก็จะดูดเอา น้ำที่อยู่ในดินเข้าไปนะคะ แล้วก็สารอาหารต่างๆเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เคลื่อนตุ๊บๆๆขึ้นมาตามลำต้นตามใบเนี่ยนะคะ โดยมีน้ำ เป็นตัวช่วยหล่อเลี้ยงนะคะ ดึงขึ้นมานะคะ มาบำรุง ใบดอก เกสรลำต้น ใบ ก้านนะคะ ให้สมบูรณ์แข็งแรงและก็สวยงามนะคะ ทุกอย่างมีความสำคัญเหมือนกันนะคะ ใครทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งคลิปนะคะ มาให้ครูเกตดูด้วยนะคะ ว่าวาดดอกไม้สวยไหมนะคะครูเกตรอดูอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ